ท่อนี้นะเป็นของบักโน่คันเขียวนะ เป็นลูกใหญ่อะดูรูท่อก่อน โคตรใหญ่ สวัสดีครับผมผมช่องสจหนองกระมัลนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปบักโน่นี่นะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนท่อ ท่อผ่านะทุกคน เป็นท่อนี้นะ ท่อนี้นะเป็นของบักโน่คันเขียวนะ เป็นลูกใหญ่อะดูรูท่อก่อน โคตรใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนก่อน ไป เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน อันนี้ก็ยังเป็น ลูกเดิมอยู่นะทุกคน เป็นลูกเดิม แคมแต่งตัวเดียวนะ ก็ใส่เออร์คาบูเดต ใบหนึ่ง เครื่องยังเป็น ลูกเดิม ชามตอนนี้ใส่ชามขูดนะทุกคน ไล่เม็ดขูดชาม คัด ทองแดง โอ้ร้อนว่ะ ขับมา ส่วนใครอยากให้ลองใส่ คอยแต่งก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคนเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะว่า มันมีผลแตกต่างกันไหม ระหว่างคอยเดิมกับคอยแต่ง ดูทุกคนมีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับเนี่ยก็ มีเบาะใหม่นะทุกคน เออ ของแท้ปะล่ะ ลายดีออ โอ้ยร้อนว่ะ ร้อนเลย ลายดีออ มันเข้าปะล่ะ เข้าได้ไหม พอดีเป๊ะ เอ้ย อืม เสียง โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ดูก่อนดูทรงกัน โอเคป่ะ <laughs> อืม สีสวย เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะว่า เสียงจะออกเป็นยังไงนะ โอ้เสียงดังว่ะ โคตรนุ่มเลย ดูนะทุกคน ถ่ายรอบคันเลย เสียงก็ประมาณนี้นะทุกคน เสียงโคตร เสียงโคตรใหญ่นะ เฮ้ยเขารอเฮ้ยเขายางเฮ้ย โคตรแรง เดี๋ยวไม่ไปเอาตัวไม่ไป รถลูกดื่มไม่แรงนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆกัน ลมออกเยอะนะ ตุบๆๆๆนะ โอเคนะ ก็ ใครอยากให้ผมเอา ใส่ท่อนี้ไปวิ่งดูก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคนไปหมอบด้วยว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ แต่เป็นท่อลูกใหญ่นะไม่รู้ว่ามันจะวิ่งหรือเปล่า ส่วนคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะทุกคน สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ